ขอบคุณพี่น้องโกวิงทุกท่านด้วยนะครับที่
สวัสดีเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ทุกอย่าง
เลาะไปทั่ว
วิถี biker เราไม่เคยเปลี่ยนแปลงเย้าเยือนกันทักทายกันทุกเส้นทางนะเพราะว่าโกวิงเองก็มาจากห
ผมฟื้นมาอีกทีหนึ่งก็ <coughs> ค่ำเลยนะครับ
ลายกลุ่มเช่นกันนะครับยังไงก็ขออนุญาตฝาก
เพราะว่ารู้สึกว่า
The Rider ไว้ด้วยนะครับผม
สวิตช์จะปิดไปตั้งแต่มาถึงเพราะว่าไม่ได้นอนนะครับ
ยศด้วยนะครับ อย่าลืมวันที่ 17 วันจันทร์ที่ 17 ไปงาน วันเกิดของเศรษฐีครับ
นอนอยู่ประมาณ
ผมนะก็ขออนุญาตเรียนเชิญ
ชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างกิจกรรมเขาดำเนินไปหมดแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งตื่น <laughs> ผมเพิ่งฟื้นนะครับมาทีก็มาทานข้าวนะครับแจ่วฮ้อนมาดื่มมาทานแจ่วฮ้อนกัน แล้วก็ มาได้เพื่อนใหม่ เจมส์จากออสเตรเลีย เจมส์ เขาก็เดินไปทั่วเลยครับเขาเดินไปทั่วงานมาเจอพวกเรานั่งนั่ง นั่งนั่งนั่งคุยกันอยู่ช่วงเย็นเย็น เจมส์ก็เลยมานั่งแจมเจมส์ in jam <laughs> แล้วก็เป็นเพื่อนกันไปเลยนะครับ เจมส์จากออสเตรเลียสบายสบาย <laughs> นะครับ เจมส์ก็มาอยู่เป็นเพื่อนกันฮะ บรรยากาศอาจจะขาดหายไปโอเคเจมส์ บรรยากาศ อาจจะขาดหายไปช่วง ที่มาถึงนะครับ เพราะว่าผมก็ สลบสลายไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศต่อจากนี้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีของซุ้มโกวิงนะครับที่ผมจะมาเล่นดนตรีคืนนี้
ครับผม อย่าลืมนะฮะ ยังไงก็สนุกกัน 1,568 จังหวัดสุราษฎร์ธานี
บรรยากาศอบอุ่นนะครับ พี่น้องสองล้อนะครับ ชาวโกวิง ส่วนงานเขาใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่มาก
เชิญทุกท่านเลยนะฮะ
ผมใหญ่บอกว่าใหญ่มากๆเลยว่า ผมไม่ได้เดินเลยนะครับ
สาเหตุที่เลื่อนไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพราะว่า
ผมหลับ สลบสลายนะครับ
จังหวัดชุมพรโรงแรมไม่พร้อมแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีมี
นะ พี่เปียก ไปเดินเลาะไม่รู้พี่เปียกเลาะไปไหนบ้าง
ซึ่งบางคน
The first time I'm in Thailand, and it's not the last, I can promise you.
<laughs> ชม บรรยากาศกันไปนะ กับทีม งานซุ้มโกวิงนะครับ ไม่ได้ไปไหนหรอกผมอยู่
So thank you so much for joining us from Thailand.
แค่นี้แหละนะ
Thank you so much for your hospitality.
ยาวกันไปนะ
Thank you so much.
อ๋อ
ขอบคุณมากนะเขาบอกผู้หญิงไทยสวยมากไม่ใช่ป่าวะ
ต่างชาติก็เยอะนะครับ
<laughs> Thank you ต้องกันวิกเลยว่ะ อ่ะน้องตีถ้าพร้อมก็เชิญนะก็เอากล่อมบรรเลงสู้กันนะรอบๆเรานี่รู้สึกว่าเยอะไปหมดเลยไม่รู้อะไรต่ออะไรโอ้โห เปิดไม่ลอยเปิดไม่ได้เลยเสียงแทรกเสียงเราสู้เขาไม่ได้ โอ้นะ ชื่นใจครับชื่นใจนะสำหรับพี่น้องเราทุกคนนะที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะก็ขอให้มีความสุขนะในค่ำคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยราบรื่นนะครับแล้วก็ นักดนตรีก็บอกว่าได้รถขามาเดียวขากลับจะไม่มีค่ารถนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถูกอกถูกใจท่านใดนะครับ ก็แล้วกล่อง tip box มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
เอาเปิดฝาดีๆเปิดฝาไว้โอเคเปิดไว้เอาไว้สูงๆดิไว้ได้ต่ำเลยโอ้โหทั้งบนบนเนี่ยบนเนี่ย นะถูกใจมาช่วยสนับสนุนวันนี้นะนาคอมนะครับสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรา
ค่าน้ำมันกลับอุดร
1,000 บาทนะนาคอมนะวันนี้ค่ารถกลับไม่มีเลยครับต้องขอขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณล่วงหน้านะฮะ นะครับจะถูกอกถูกใจนะดนตรีเล่นถูกใจก็เชิญ tip box นิดนึงนะครับเนื่องจากมาไกลก็โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวสนุกกันสัก3เพลงแล้วก็จะมีพิธีการกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับ One two three four เอาเลยพี่เอาเลย
มีจริงไหมมีจริงไหม
ไม่มีอะไรพี่ One two three four
ขอเสียงสวดๆจากบาทนะครับ
ขอเชิญพี่บิลลี่หน่อย
ผู้ใดตัวมือถูกหวยเรื่องงวดนี้
ใครนะใครนะ
ขอเชิญพี่บิลลี่หน่อย
อ๋อ โอเคนะครับก็อันนี้เป็นช่วงอาจจะลองซาวด้วยนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมีช่วงขั้นเวลาสักนิดนึงนะครับเป็นกิจกรรมมอบธงนะครับเรียนเชิญคุณพี่บิลลี่นะครับพี่บิลลี่นะครับนะบนเวทีนะครับนะฮะ
ต่อไปเป็นภาคตะวันออกนะครับเป็นภาคตะวันออกเป็นนครนะครับนครเรียนเชิญครับ
อันนี้ก็
นครเรียนเชิญรับของที่ระลึกจากภาคอีสานครับ ภาคเหนือครับ ต่อด้วยภาคกลางฮะอันนี้ภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกฮะเรียนเชิญนักข่าวทุกช่องเลยครับ ครับขอบคุณครับ เอาหัวกลับเหรอ โอเคประธานภาคกลางครับพี่หน่วยครับเชิญครับ ใช่ไหมภาคกลางภาคกลางกับพี่หน่วยอ่ะภาคกลางพี่หน่วยก่อน ภาคกลางดูหัวกลับเปล่านะตากล้องดูด้วยนะ นี่ครับถือว่า
ครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ
ลงทุนอย่างดีฮะจัดเตรียมงานได้ดีมากครับสำหรับทีมงานภาคอีสานนะครับบริจัดงานของเราในวันนี้นะฮะ
การมอบธงในช็อปของพี่ๆโกวิงนะครับนะ ทีมงานโกวิงที่ผมมา
ก็อันดับต่อไปเป็นภา คเหนือครับเรียนเชิญน้าจ้อยครับเรียนเชิญน้าจ้อยครับท่านประธานจ้อยครับ
เล่นดนตรีให้ พี่ๆเขานะครับนะ
นะครับเดี๋ยวรบกวนขับ ไปให้ภาคเหนือเขาด้วยนะไปให้ประธานก๊อฟด้วยนะ
อันนี้ธงจากอันนี้ภาคเหนือนะฮะ
ที่เชียงใหม่วันนี้ไม่มานะครับไม่มาทำหน้าที่นะฮะ โอเคต่อไปเป็นภาคตะวันตก ใครวะ พี่ชนนท์มา พี่ชนนท์มาทำหน้าที่พี่ชนนท์
รู้สึกอบอุ่นนะครับรู้สึกบรรยากาศอบอุ่นนะครับ
ภาคตะวันตก มา
อันนี้คือพี่เหน่งนะครับพี่เหน่งนะฮะพี่เหน่งคนที่
โอเควันนี้ขาดงานไปสองภาคภาคตะวันตกกับภาคเหนือ
ประสานงานผมมาช่วยงานวันนี้นะครับเป็นเกียรติ
เดี๋ยวรบกวน เอาไปให้ใครเอาไปให้หนุ่มใช่ไหม
ดีใจยินดีนะครับพี่เหน่งนะครับที่ให้มาช่วยงานนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากคุณน้อง
ครับผมขอบคุณ
โอเค
ตุ้งมากนะครับ
พี่เหน่งนะครับ
นะสวยงาม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ครับ
ต่อเลยเนาะ
ได้พี่ได้นะครับเดี๋ยวเล่นสนุกกันไปเรื่อยๆครับผมนะฮะ
สำหรับธงภาคตะวันตกนะฮะก็เป็นอะไรที่ชื่นชมชื่นดีอย่างนี้นะฮะ พี่กิ๊กมาได้มาพูดขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะก่อนที่เราจะบันเทิงสุดๆไปเลยนะครับนักดนตรีก็เดี๋ยวต่อได้เลยนะพี่กิ๊กพูดขอบคุณกับพวกเราที่หนึ่งครับ
ครับ ก็อยากขอบคุณ พี่ๆทุกท่านจริงๆนะครับที่มาร่วมกันนะครับเจตนารมณ์ก็อยากให้พวกเรารักสามัคคีและก็ร่วมสนุกไปด้วยกันนะครับงานครั้งต่อไปก็ อยากให้สมาชิกเรามากันอย่างหนาแน่นคับคั่งนะครับเพื่อความสนุกของพวกเราต่อไปครับเพื่อ ชมรม Going Club of Thailand ครับผมขอบคุณครับ
ครับเพื่อนๆบรรยากาศในซุ้มที่ผมเล่นนะครับโกวิง ตอนนี้ไฟในซุ้มไฟดับแต่ว่าที่อื่นเขายังสนุกกันอยู่นะครับ แต่ว่าเล่นไปได้สักพักหนึ่ง <laughs> ไฟดับ ก็เลยต้อง อ้าวมาโอ้โหมาแล้วเย้ โอเค โอเคพี่ม่อน ไฟมาแล้วครับผมนะฮะนะพี่ม่อนจะโชว์สองเพลงใช่ไหมพี่โอเคพี่ชายนะครับพี่ม่อนพี่ชายโกวิงนะครับพี่ม่อนเดี๋ยวโชว์สัก สองผลงานเพลงนะครับนะ อันนี้ทีมงานพี่ๆจากโกวิงนะครับสนุก ร่วมแจมด้วยกันนะฮะ
เอาใจและรัก ออกมาวางเดิมพัน เดินทางไกล อยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวัน คิด ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือครับ ว่าคงเป็นไปไม่ได้ขอบคุณครับ ไม่ ต้องการให้เธอเสียใจ
มาเจอพี่หมิวนะครับพี่หมิ
มิวครับ พี่ห
ว
มิวครับ
กลุ่มอุดรโก
อุดรธานีเลยได้ครับ แล้วก็เป็นปีนี้เราได้เป็นประธาน Gold Wing of Thailand พี่จอนครับ
อ๋อเอาไงนะเพื่อน
เราก็เลย
เพื่อนนะครับคือสรุปก็คือ
อุดร
ขับโกวิงของ พัทยา
ครับ เจ้าภาพคืออุดร
บุ รพาไบวิกก็คือขับตรงนี้
ครับ ครับ
ก็คืออุดรเป็นเจ้าภาพ
ใช่ครับ
อุดรเป็นเจ้าภาพก็คือในแคมป์ตรงนี้
ครับ
อุดรเป็นเจ้าภาพ
อันนี้พี่หนุ่มอันนี้นี่พี่หนุ่ม
อุดรเป็นเจ้าภาพ พอดีนักดนตรีเราก็มาจากอุดรแล้วก็พี่ๆจากอุดร
อุดรเหมือนกัน
จากอุดร
เป็นคนดูแลงานเนาะนะครับ
ดูแลงาน เป็นเจ้าภาพงาน
อ๋ออุดรเราเป็นเจ้าภาพนักดนตรีก็มาจากอุดร
ใช่
<laughs> ว่าผม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ก็
เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
<laughs>
โลกมันกลมโลกมันกลม
ครับ โอเค โอเคครับโอเคครับครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันที่อุดรรัติ
ครับ
ได้โอเคครับ
การอุดรรัติการ
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากเรา จะมีได้ โปรดทางไม่มีวัน
ลูกผู้ชายหัวใจติดดินอยากจะโบกโบยบินสู่อิสระ เสรีที่ทุกคนตามหา มาเถิดมา ลุยไปด้วยกัน ใต้ดวงตะวัน ใต้ฟ้ากว้างใหญ่ เหนื่อยหนักกับงานอย่าได้ไปคิด พักผ่อนสักนิด หายใจยาวๆ เที่ยวชมสายลมแสงแดดภูเขา ไปเถิดพวกเรา ลุยไปด้วยกัน ใต้ดวงตะวันใต้ฟ้ากว้างใหญ่สิงห์สองล้อ สิงห์สองล้อ สิงห์สองล้อรักใครรักจริง สิงห์สองล้อ สิงห์สองล้อ สิงห์สองล้อฉันรักเธอ ไม่ต้องไปคิดว่าคุณนั้นเป็นใคร มาจากไหนแต่เราจะไปด้วยกัน มุ่งสู่ความฝันพวกเราจะร่วมใจ พุ่งทะยานไป สู่จุดหมายในวันข้างหน้า สิงห์สองล้อ สิงห์สองล้อ สิงห์สองล้อรักใครรักจริง สิงห์สองล้อ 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 ฉันรักเธอ เกิดมาเป็นคนรวยจนต่างกัน และข้อสำคัญทุกคนต้องตายทำความดีก่อนที่จะสายแบ่งปันน้ำใจ ให้ทุกๆคน คนที่เรารัก และรักเรา รักใครรักจริง สิงห์สองล้อ สิงห์สองล้อ สิงห์สองล้อรักใครรักจริง สิงห์สองล้อ สิงห์สองล้อสิงห์สองล้อ ฉันรักเธอ สิงห์สองล้อ สิงห์สองล้อ สิงห์สองล้อฉันรักเธอ ครับเพื่อนๆ <coughs> สรุปแล้วผมมางาน บูรพาไบท์วีค ผมไม่ได้เดินไปไหนเลยนะครับ ตั้งแต่มาถึงแต่เมื่อเช้า นอนก็ นอนประมาณชั่วโมงหนึ่ง ร้อนครับ มันร้อนนอนไม่ได้ ตกเย็นมาก็ เล่นดนตรี แล้วก็ เลิกตอนประมาณ6 ทุ่ม แต่ว่า บริเวณงานเขายัง ไม่เลิกครับเขายังสนุกกันอยู่ แจ่วฮ้อนเอามาจากอุดรน้ำแจ่วฮ้อนนะ เห็นเสร็จแล้วก็ คงได้ เข้าไปนอนในเต็นท์ นะเต็นท์ก็กางเตรียมไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับฝั่งเราจะออกทางกบินทร์บุรีนะครับปราจีนบุรีเข้าโคราช เราจะเปลี่ยนเส้นทางในการเดินทางกลับนะครับ โอ้ มาที่นี่ก็ได้เพื่อนใหม่นะครับเนี่ยเจมส์เนี่ย เจมส์เจอกันในงานนะครับเขาเป็นฝรั่งเขาบอกเขามาจากกรุงเทพ แฟนเขาเป็นคนอีสานนะฮะแต่เขามาคนเดียวครับพอดีมาเจอพวกผมตั้งแต่ตอนหัวค่ำนะฮะก็นั่งกันยาวตอนนี้ก็อยู่ก็ดูแลกันไปนะครับเนี่ยก็ จัดเต็นท์ให้แกนอนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะครับว่าจะแยกย้ายกันยังไงนะครับ ดูแลกันไปนะครับนี่เจมส์นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางกลับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก EP หนึ่งก็แล้วกันนะครับบรรยากาศในการเดินทางกลับนะฮะ ขอบคุณครับ